ความรู้สึกมันเหมือนดูหนังซ้ำตื่นมาก็ไม่รู้จะทำอะไร นอกจากนั่งเขียนการ์ตูน
ไอ้ประเภทน้ำเน่าอะไรกูไม่เอาแล้วนะเอาแบบไอ้กระตวงอะไรหีลวกอะไรอะนะ
โอ๊ย
พ่อคะ
ครับครับ
พวกพี่พี่เบอร์รี่เขาบอกเขาออกคอนเสิร์ตหนูเลยรีบเก็บเงินไว้ที่ใต้เมาส์แล้วอย่าลืมจัดการให้หนูด้วยล่ะ บัตรคอนเสิร์ตที่หนูให้พ่อจองให้อ่ะมันเป็นอย่างที่หนูคิดจริงๆด้วย
ไม่
บัตรเต็มหมดแล้ว
ถ้าเกิดว่าพ่อมีตังค์พ่อซื้อบัตรไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ค่ะ
อันนี้คือบัตรใบสุดท้ายจริงๆคำพูดฮิตติดปากของนัสยากิมิยาบิ คือคำว่าอะไร
อีไตไตป่ะ
บัตรหนูล่ะหนูอยากเห็นจังเลย
ทุกอย่างมันพาให้กูมาเจอบัตร วี ไอ พี เว้ย
ไอ้ติงโคเวอร์เนี่ยนะเว้ยถ้าไม่ชนะเนี่ยได้เงินรางวัลเป็นแสนเลยนะเว้ย
เอาดิ
เอ้าทำไมมันง่ายจังวะ
วันหลังอ่ะมึงเอาเรื่องเงินมาคุยกับกูก่อนเลย
แต่ปัญหาตอนนี้ไม่มีใครเต้นเป็นเลยนี่
จะขอปกป้องเธอจากแม่มดนายพรานใจร้ายและคนใจคดไม่มีเวทมนต์หรือดาบวิเศษไม่มีทั้งปราสาทหรือราชรถมีเพียงสองมือและหนึ่งหัวใจคุ้มภัยไม่
อะไรมาทิ้งจังวะ
เป็นเพียงคนแค่ไม่ใช่เจ้าชายแต่ขอดูแลเธอจนวันตาย Yes
ให้เธอ ไรเดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอให้นานนานเธอ ไรเดียงสา อย่าถือสาถ้าฉันจะบอกว่ารักรักเธออ๋อ ไรเดียงสา อยากรักษาความบริสุทธิ์ของเธอ
ว่าใคร พี่เอกกี้
เอกกี้พ่อง
ตลอดชีวิตผมเฝ้ามองหาเจ้าหญิงในเทพนิยายเฝ้าหวังสักวันเราจะรักกันแล้วผมจะได้เป็นเจ้าชายสู้มังกรร้ายตอนจบครองรักกันจนวันตายพอเจอเจ้าหญิงทีไรผมเลยเข้าชาร์จเข้าจีบขอเบอร์ขอไลน์ไปจีบเจ้าหญิงซินเดอเรล